สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ได้สิพามา หาเลาะเล่น พอผักก็สิเก็บผักไปกินน้ำพร้อมพี่น้อง หาชมดอกดอกไม้น้ำขางทางไป ธรรมชาติบำบัดค่ะอีหลีเนาะ เนาะยาย พี่น้องธรรมชาติบำบัด ซอยได้อยู่โรคโรคซึมเศร้าก็สิลดลงจักน้อยพอได้ย่างป่านี่แหละพี่น้อง เป็นมีความสุขดีพี่น้องฟังเสียงนก ฮ้องน้ำไหล พ้อผักอันใดที่เคยกินกินได้จะเก็บเอาพี่น้อง อย่างละกำละกำ กินแต่ผักป่าอะไรเงี้ยหนาเนี่ยบ่ได้ นั่นดอกบ่ได้ซื้อได้หาแหละพี่น้องหากินผักป่า อีกจักน้อยก็เบิดแล้วอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เบิดบัดนี้ อืมน้ำไหล คลองน้ำไหลจังซี่มันก็เกิดผักแวนโอ้บ่แม่นผักแวน ผักหนอกมันว่ายาย อืมผักหนอกผักหนอกนี่พี่ลืมข้าวผักแวน ผักหนอก พุ่นน่ะ เพื่อนสาวก็เก็บผักงอกๆอยู่แหละเพื่อนสาว ไปเพื่อนสาวมันหน่อยโพดไป หาเอาหมองงามๆเนี่ยเลาะๆไป อันนี้เป็นผักยังก่อน ว่าเอออันนี้เป็นผักติ๋วพี่น้อง
ผักติ๋ว
ผักติ๋วฝรั่งว่ะ มันสิรสชาติสมๆแซ่บด้วยล่ะพี่น้องนี่ก็ได้กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บคือเก่า นี่
อืม
มันสิเป็นจังซี่พี่น้อง
นี่มันก็อ่อนๆตัวนี้
เอออ่อนๆนี่ก็แม่นเบิดพี่น้องมันกำลังต้นน้อยอยู่ เต็มเลยหม่องนี้เนาะ
อืม
ต้นมันน้อยต้นมันอ่อนพี่น้อง โอ้ยสะเทือนแม่เด้อพี่น้อง นี่นี่อันนี้จังสี่ย้ายนี่นี่ นี่ นี่ขึ้นยอดแล้วนี่ ยอดจังสีงามอยู่นี่ นี่ ยอดผักติ๋วพี่น้อง เอาจักหน่อยกันเอาไปกิน กับป่นกับแจ่วนี่
แม่นบ่
นี่แมนแมน นี่เห็นปะ ยอดมันงามๆนี่ดอกผักติ๋ว ผักติ๋วฝรั่งพี่น้องโอ้ยหาอยู่หากิน แต่รู้สนศาสตร์จากของเถอะเนาะนี่เนาะ <laughs> คักหลายพี่น้องเอ้ยแม่ไอ้ด่ามักจังซี่แหละ แล้วว่าแม่นว่ามักอันป้าพ่อมที่พี่น้องกินผัก แซ่บคักทุกผักแซ่บแน่มักกินผัก อืมมื้อนี้พาเก็บ ผักชีล้อมพี่น้องนี่ กำลังอ่อนๆอยู่เลย เต็มเลยนี่ใส่ถุงมือพร้อม มันสิตอด นี่ หมักตำแย่มันสิตอดมือพี่น้องต้องใส่ถุงมือ เออ เก็บไปเนี่ยเก็บเอาแต่ต้นอ่อนๆมันยังสีดิพี่น้อง นี่ นี่ ต้นอ่อนเพิ่น อืม ปีนี้บ่ค่อยงาม บ่ค่อยต้นใหญ่ฝนบ่ค่อยตกปานใด ปีกายนี่อวบแซ่บนี่ นี่พี่น้อง หอมหอมดีนี่พี่น้องไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว เดี๋ยวคือซองตาเนี่ย เก็บตรงนี้ นี่พี่น้อง โอ้ยลมไหมเย็นดีเนาะ
อืม
เออนั่นตอดละ หมักตำแย่พี่น้องหมักตำแย่หมักตำแย่ตอดมือ มันก็สิว่าคือ มันอึดมันอยากปานนั้นบ่อยู่ประเทศฝรั่งไปเก็บหาเก็บผักป่ากินเพิ่นก็สิว่าเนาะพี่น้องมันบ่มันก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่แต่ว่ามัน
มันหัก
มันม่วนพี่น้อง แล้วมันก็แซ่บพร้อมเด้พี่น้อง โอ้ยอ้วนรั่วเลยแถวนี้ โอ้ งามเนาะ
ทั้งงามทั้งคัน
<laughs> เป็นงามถึงคัน
อืมตอดก็ตอดไปตอดก็ตอดไป
ตอดมันบ่ตายดอกยาย แค่คันแหละหานาทีมันก็เศร้าแล้ว คุณนะ งามคักงามแน่พี่น้องอั่วรั่ว เอิ้น ชีล้อมผักชีล้อมหอมหอมหอม เดี๋ยวแม่ไอดาสิพาไปลวกกินกับป่น แซ่บๆพี่น้อง แม่นเบิดขึ้น นี่พี่น้อง ยอดอ่อนๆเพิ่นพี่ อ้วนรั่วเลย นี่ เป็นปลา เต็มพี่น้อง โอ้ยลมเย็น พากันมาหยัง หาเลาะเล่นป่าเก็บผักป่าแต่ช่วงนี้พี่น้อง หาผักป่า มองหน้าหกโมงหรือหาโมงเบิ่งโทรศัพท์ติล่ะเบิ่งนาฬิกาติล่ะ เบิ่งนาฬิกาสิ กี่โมงแล้วคะ ฮะเบิ่งหรือยัง โอ้ยงามคักงามนี่ เพิ่นน่ะพี่น้องอ้วนรั่ว
สิบเจ็ดสิบแปด
นั่นน่ะ ไปเตรียมตัวกลับบ้านเนาะ เก็บเอาจักหน้อยบ่เนี่ย เอาขวมคล้องน้ำพี่น้องเบิ่งน้ำไหลไป โอ้ยเป็นแต่มีบกหอยเนาะ หาเก็บบกหอยไปต้มกันนะพี่น้องน้ำไหลๆนี่เป็นบ้านเฮานี่บกหอย โขงออกมาเล่นน้ำคักเลยเนี่ย ต้มกินกับตำบักหุ่ง โอ้ยบ่คือดอกพี่น้อง ไปไปไปบ่คือบ่คือ ถ้าไปกินบ้านพุ่นดอก โควิดซากัน